เคยสงสัยกันไหมครับว่าอัจฉริยะเนี่ยเขามาจากไหนกัน เป็นเรื่องของพรสวรรค์ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด หรือว่ามาจากการฝึกฝนอย่างหนักหน่วงกันแน่ วันนี้แหละครับเราจะมาลองหาคำตอบกัน โดยจะพาไปดูชีวิตสุดทึ่งของ ห้า คนที่ถูกเรียกว่าเป็นอัจฉริยะ ตั้งแต่จิตรกรเด็กที่หาเงินได้เป็นล้านๆ ไปจนถึงอดีตนักบัญชีที่กลายเป็นเจ้าของสถิติโลกเลยทีเดียว แค่ลองฟังคำคิดของพวกเขาดูสิครับคำตอบนี่มันคนละทิศคนละทางเลยนะ บางคนก็ดูมั่นใจสุดๆ ว่าพรสวรรค์เนี่ยได้รับมาจากเบื้องบนเลย แต่บางคนกลับบอกว่า เอ้ย ผมก็คนธรรมดาทั่วไปนี่แหละ น่าแปลกใจใช่ไหมล่ะครับ นี่แหละครับคือความน่าสนใจ ความซับซ้อนที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ ก่อนจะไปกันต่อ ขอให้คำจำกัดความของคำว่า อัจฉริยะกันก่อนนะครับ จะได้เข้าใจตรงกันเนาะสำหรับเรื่องราวในวันนี้เราจะหมายถึงความสามารถที่โดดเด่นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านศิลปะหรือสติปัญญา หรือถ้าจะให้พูดง่ายๆก็คือ พรสวรรค์ขั้นสุดนั่นเองครับ ฟังดูง่ายๆนะ แต่เบื้องหลังคำคำนี้เนี่ยมีเรื่องราวที่ทั้งซับซ้อนและน่าทึ่งซ่อนอยู่เพียบเลย โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ฝั่งแรกก่อนเลย นั่นก็คือฝั่งของพรสวรรค์ หรือที่เรียกว่าเป็นเรื่องของธรรมชาตินั่นแหละ ลองมาดูกันว่า หรือจริง ๆ แล้วความเป็นอัจฉริยะเนี่ย มันถูกเขียนไว้ใน ดี เอ็น เอ หรือถูกกำหนดมาแล้วในเชิงชีววิทยา ตั้งแต่เกิดเลยหรือเปล่า คนแรกที่จะพาไปรู้จักก็คือ Kim Peak ครับ หลายคนอาจจะคุ้นๆชื่อนี้ เพราะเขาคือคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับหนังดังอย่าง Rainman เลยนะ คือความสามารถของเขาเนี่ยมันไม่ได้มาจากการฝึกฝนอะไรเลยครับ แต่มันเชื่อมโยงโดยตรงกับโครงสร้างสมองของเขาที่ไม่เหมือนใครมาตั้งแต่เกิดเลย แล้วในทางการแพทย์เขาก็มีชื่อเรียกสำหรับความสามารถแบบคิมด้วยนะครับ เรียกว่ากลุ่มอาการซาวอง มันเป็นภาวะที่หาได้ยากมากๆเลยครับ คือคนที่มีอาการนี้จะมีความบกพร่องทางพัฒนาการในด้านอื่นๆนะครับ แต่กลับมีเกาะแห่งอัจฉริยภาพ คือมีความสามารถบางอย่างที่เก่งแบบสุดยอด ชนิดที่ว่าสวนทางกับความบกพร่องด้านอื่นไปเลย และพอเจาะลึกลงไปในสมองของคิมนะ โอ้โห ยิ่งทึ่งเข้าไปใหญ่เลยครับ คือสมองของเขาเนี่ยไม่มีส่วนที่เรียกว่า corpus callosum ที่ปกติมันจะทำหน้าที่เชื่อมสมองซีกซ้ายกับซีกขวา แต่สมองของเขากลับสร้างเส้นทางเชื่อมต่อใหม่ขึ้นมาเอง ผลก็คือเขาจำได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของทุกอย่างที่เคยอ่าน ลองนึกภาพตามสิครับจำหนังสือได้เป็นหมื่นๆเล่มน่ะ มันสุดยอดขนาดไหน แล้วพอมีคนไปถามเขานะครับว่า คิม คุณจำเรื่องทั้งหมดนั่นได้ยังไงคำตอบที่ได้จากเขามันเรียบง่ายมาก แต่ก็ลึกซึ้งสุดๆ ก็ตอบแค่ว่า ผมก็แค่รู้ จบเลย แค่นี้จริง ๆ มันเหมือนเป็นการตอกย้ำเลยว่าสำหรับตัวเขาเองน่ะพรสวรรค์นี้มันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมากๆ จนเขาเองก็อธิบายไม่ได้เหมือนกัน มาดูอีกเคสที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ เด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อ Akiana Kramarik เป็นจิตรกรอัจฉริยะที่พรสวรรค์ด้านการวาดรูปเนี่ยอยู่ๆก็ปรากฏขึ้นมาเองแบบกระทันหันเลย แล้วตัวเธอเองก็เชื่อด้วยนะ ว่าความสามารถนี้พระเจ้าเป็นคนมอบให้เธอโดยตรง และที่มันยิ่งตอกย้ำแนวคิดเรื่องพรสวรรค์ก็คือ อาเคียนีเรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเองล้วนๆเลยนะครับ คือในครอบครัวก็ไม่มีใครเป็นศิลปิน แล้วก็ไม่ได้มีความเชื่อทางศาสนาที่เข้มข้นอะไรมากมาก่อนเลย มันเหมือนกับว่าทักษะการวาดภาพระดับเทพเนี่ย มันผุดขึ้นมาเองเฉยๆจากความว่างเปล่าเลยแหละครับ เอาละครับ เราเห็นฝั่งของพรสวรรค์กันไปแล้ว ทีนี้ลองพลิกเหรียญมาดูอีกด้านกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือฝั่งของพรแสวง หรือการฝึกฝน มาดูกันว่าในกรณีอื่นๆเนี่ยความเป็นอัจฉริยะมันอาจจะไม่ได้มาจากฟ้าประทาน แต่มาจากการฝึกฝนอย่างหนักหน่วง และสภาพแวดล้อมที่ใช่ก็เป็นได้ ภาพนี้มันเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆเลยครับ เหมือนเป็นเรื่องเล่าของสมองสองแบบเลยนะ ด้านหนึ่งก็คือ Kim Peak สมองของเขาถูกสร้างมาให้พิเศษตั้งแต่เกิด แต่อีกด้านหนึ่งก็คือ Ben Pridmore ที่สมองของเขาไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย แต่เขาเลือกที่จะฝึกมันขึ้นมาใหม่ด้วยเทคนิคเฉพาะทาง นี่แหละครับ คือตัวแทนของฝั่งพรแสวงที่ชัดเจนมาก และนี่คือ Ben Pridmore ครับ ต้องบอกว่าเรื่องของเบนนี่เป็นเหมือนข้อพิสูจน์เลยนะ ว่าคนธรรมดาธรรมดาก็สามารถทำเรื่องที่ไม่ธรรมดาได้จริง ๆ คือเขาเริ่มต้นจากการเป็นแค่นักบัญชีที่ว่างงานคนหนึ่งครับ แต่ด้วยความทุ่มเทบวกกับระบบการจำที่ฉลาดมากๆ เขาก็เปลี่ยนตัวเองจนกลายเป็นแชมป์โลกด้านความจำได้สำเร็จ เห็นไหมครับ ความสามารถของเบนเนี่ยมันไม่ใช่เวทมนต์อะไรเลยนะ แต่มันคือระบบที่ถูกคิดมาอย่างดีมากๆ เขาแค่เปลี่ยนข้อมูลดิบๆ ที่น่าเบื่อ อย่างไพ่หรือตัวเลขให้กลายเป็นเรื่องราวที่มันๆ แปลกๆ แล้วก็น่าจดจำในหัวของเขาเอง พูดง่ายๆคือ เขาทำให้สิ่งที่มันจับต้องไม่ได้ กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ขึ้นมาในจินตนาการนั่นเองครับ ทีนี้มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างของฝั่งพรแสวงกันบ้างครับ Ariel Lani ส อัจฉริยะทางด้านดนตรี คือเคสนี้ก็น่าทึ่งไปอีกแบบ เพราะพรสวรรค์ของเขาเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาโดยสภาพแวดล้อมที่ถูกออกแบบมาอย่างดีมากๆ ตั้งแต่เขายังอยู่ในท้องแม่เลยด้วยซ้ำ และลองฟังเรื่องนี้ดูนะครับ ตอนอายุแค่ สาม ขวบเท่านั้นเองนะ เอเรียลนั่งอยู่เบาะหลังรถ และเขาได้ยินเพลงคอนแชร์โตของเบโธเฟน เขาสามารถบอกได้ทันทีเลยว่า เพลงนี้อยู่ในคีย์ B flat major เฮ้ย อายุแค่ สาม ขวบเนี่ยนะ มันแสดงให้เห็นเลยว่าสภาพแวดล้อมที่เขาโตมา มันส่งผลกับเขาลึกซึ้งและรวดเร็วขนาดไหน เราได้เห็นที่มาที่ไปของความเป็นอัจฉริยะกันมาพอสมควรแล้วนะครับ ทั้งจากพรสวรรค์และพรแสวง แต่คำถามต่อมาก็คือ แล้วการเป็นอัจฉริยะเนี่ยมันดีเสมอไปหรือเปล่า ชีวิตจริงมันสวยหรูเหมือนในฝันไหม เรามาดูราคาที่พวกเขาต้องจ่ายกันบ้างดีกว่า ทั้งในเรื่องเงินเงินทองทองและเรื่องส่วนตัวเลย มาเริ่มกันที่ด้านบวกก่อน บางครั้งพรสวรรค์มันก็มาพร้อมกับความสำเร็จทางการเงินแบบมหาศาลจริง ๆ ครับ อย่างเคสของอาเคียนาเนี่ย แค่ภาพพิมพ์จากผลงานของเธอภาพเดียวอ่ะก็ขายได้ในราคาเป็นแสนๆแล้ว แต่เหรียญมันก็มีสองด้านเสมอครับ พรสวรรค์สุดยอดก็ไม่ได้การันตีความร่ำรวยเสมอไป ลองมาฟังสิ่งที่ Ben Pridmore คนที่เป็นถึงเจ้าของสถิติโลกด้านความจำพูดสิครับ ตอนนี้ผมถังแตกสุดๆเลย มีเงินน้อยกว่าศูนย์ซะอีก ฟังแล้วมันช่างแตกต่างกับเรื่องของอาเคนาแบบคนละขั้วเลยจริงๆ แล้วราคาที่ต้องจ่ายเนี่ย มันไม่ได้มีแค่เรื่องเงินอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นเรื่องของชีวิตทั้งชีวิตเลย อย่าง Kim Peak ก็ต้องมีคุณพ่อวัย แปดสิบสอง ปี คอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนเอเคียนาก็ต้องกลายเป็นเสาหลักหาเลี้ยงทั้งครอบครัวตั้งแต่อายุแค่ สิบสาม ขวบ หรืออย่าง Ariel Lani ที่ต้องต่อสู้กับความเหนื่อยล้าจากการเล่นดนตรีตอนดึกๆ มันคือความกดดันและการเสียสละที่คนทั่วไปอาจจะนึกไม่ถึงเลยเหรอครับ มาถึงตรงนี้เราเห็นแล้วว่ามันมีทั้งเรื่องของพรสวรรค์ แล้วก็เรื่องของพรแสวง แต่ดูเหมือนว่ามันจะยังขาดอะไรไปอีกอย่างหนึ่งนะ เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลย นั่นก็คือโอกาสครับ และเรื่องราวของเด็กคนนี้ Einan Cley น่าจะเป็นกุญแจสำคัญที่เชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกันเลยครับ เด็กคนนี้ฉลาดมากนะ สอบผ่านวิชาเคมีระดับ O level ได้ตั้งแต่อายุแค่ เจ็ด ขวบ แต่ต่อให้มีพรสวรรค์มาเต็มเปี่ยมแค่ไหน ถ้าไม่มีพ่อของเขาที่คอยวิ่งเต้นหาโอกาสให้ พรสวรรค์นั้นก็อาจจะไม่มีความหมายอะไรเลยก็ได้ และคำพูดของคุณพ่อของไอนานี่แหละครับ มันสรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดและทรงพลังมากๆ เขาบอกว่านักไวโอลินที่เก่งที่สุดในโลก ถ้าไม่มีไวโอลินให้เล่น เขาก็ไม่ใช่นักไวโอลิน มันหมายความว่าถ้าเด็กที่มีศักยภาพไม่ได้รับโอกาสที่จำเป็น สุดท้ายแล้วเราก็แค่ปล่อยให้ชีวิตของเขาสูญเปล่าไป ฟังแล้วจุกเลยนะครับ ในที่สุดเราก็ได้คำตอบของคำถามที่ตั้งไว้ตอนแรกแล้วล่ะครับ ว่าอัจฉริยภาพมาจากไหน มันไม่ได้มาจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียงอย่างเดียว แต่มันคือสมการที่ซับซ้อนครับ มันคือการรวมกันของ สาม สิ่งนี้ ความสามารถโดยกำเนิด บวกกับความทุ่มเทฝึกฝนอย่างเข้มข้น และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ โอกาสที่สำคัญและถูกที่ถูกเวลา สุดท้ายนี้เลยอยากจะทิ้งคำถามที่น่าคิดเอาไว้ครับ ลองจินตนาการตามดูนะครับว่าถ้าเด็กทุกคนในโลกนี้ได้รับโอกาสที่จะทุ่มเทให้กับสิ่งที่พวกเขารักอย่างเต็มที่ โลกของเราจะได้เห็นอัจฉริยะหน้าใหม่ เพิ่มขึ้นอีกสักกี่คนกัน บางทีศักยภาพอันยิ่งใหญ่ที่ยังไม่ถูกค้นพบ อาจจะอยู่รอบๆตัวเรา มากกว่าที่เราเคยคิดไว้เยอะเลยก็เป็นได้ครับ